โอเค อึบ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 
บอกว่าอาหารที่กินย่อยไปหมดแล้วหิวใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปไก่ไปไปไปนะ
นักเรียนนักเรียนมาเลย น้องมี แกะได้เลยลูกเราจะได้รู้ว่าเป็นของใครแล้วรักษาความสะอาดให้คุณครูด้วยนะคะ
นักเรียนสามารถแกะของขวัญได้เลยนะคะแต่นักเรียนต้องเอากระดาษโบไปทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยนะลูก
แกะเช็คเชื้อผ้านะคะ ไป สามสี่
ไป
โอ้โห ครูปูเอารถเอาหม้อเอาชามเอาไหมาหมดเลยนะคะตู้เย็นครูปูเอาตู้เย็นมาจับฉลาก
เอาไปล็อกรถก่อน
ครูปูเอาตู้เย็นมาลูก ตู้เย็นนะ ซูเปอร์แมนมอบให้กับรถนะคะ อันนี้เจ้าชายรถยนต์เจ้าชายรถแห่
สวัสดีครับ อ่าไปฝากคุณครู อืม ก็เอาไปให้คุณครูครับ โอเคไปเลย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 
นักเรียนแกะได้เลยนะคะ
มนภามา
ไปเลย
มนภาคำวัน
นักเรียนอย่ารุม
โอ้มีผู้ใหญ่ใจดีมอบของมาให้อีกนะคะ ขนมปี๊บมาจากไหนคะ
แกงตัดผมมาแหละ
อ่าเดี๋ยวลาพันเซลไปรับรังเออไปรับของสี่สิบสี่ สี่สิบสี่เป็นของน้องไข่มุกน้องไข่มุกขา ไข่มุก ได้เงินเก็บไว้นะลูก เก็บไว้ดีๆ น้อง
มาช้าแต่มานะ สวัสดีครับ มัวดูแลทางนู้นอยู่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับมากันแล้วนะครับผมสวัสดีครับ นี่คือชาวแก๊งนะฮะนี่พี่ปื้ดสวัสดีครับผมมาช้าหน่อย มัวดูแลทางนู้น โอเคครับผม
ใจก็มาครับ
เอ้ย นี่เซอร์ไพรส์เลยเนี่ย นึกว่าไม่มาเอ้ยพลาดไม่ได้ใช่ไหมพี่พร ออกงานนะครับนี่ครับทีมงานจิตอาสาบาร์เบอร์ sukhothai นะฮะ วันนี้มาไกลกันเลยครับมาจนถึงโรงเรียนบ้านลำโชคเนาะ โรงเรียนบ้านลำโชคนะฮะป่าคาศรีสัชนาลัยครับผม ทางโรงเรียนได้จัดงานนะฮะจัดงานวันเด็ก นี่ช่าง
ใส่กระเป๋าแล้วอย่าลืม
บ้านลำโชคนะฮะ นี่ช่างไปกี่หัวแล้วไป สองหัวจัดไป
เก็บเศษขยะทิ้งด้วยนะคะ
โอเค นี่ส่งหล่อๆอเมริกันลานบินเลยนะครับโม
เดี๋ยวเราจะเล่นเกมยาว
จัดตรงอเมริกันลานบินเลยเลย
ๆมนเออเตชีสเตชีสน้องนาที
พี่พรนะฮะ พี่น้องบาร์เบอร์สวรรคโลกนะครับผม
ทีครับ ทีมามอบของขวัญก่อนแล้วที
นี่ พี่เบิร์ดกี่หัวแล้ว ฮะ หนึ่งหัว
เดี๋ยวรอรอเด็กทำกิจกรรมเสร็จครับ
อ้าว ได้ได้ได้โอเคครับผม โอ้มาแล้ว
นาทีมอบของขวัญหน่อย
อ่ามาแล้วตัวเออลูกค้ามาแล้วครับ
อ่ามองกล้องนะคะ
นี่ช่างอันนะฮะช่างอันสาย
เอใครยังไม่ได้จับ
สายแว้นนะฮะแว้นมอเตอร์ไซค์มาเองเลย
อ่า
นี่โหดจัดนะครับ
ต่อไป
ครับมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันเด็กของทางโรงเรียนนะฮะ
ชุติมาพรจ้า
นี่
แพตตี้ได้แล้วใช่ไหมคะแพตตี้จับแล้วโอเคชุติมาพรตั้งใจจับเลย
ของขวัญเพียบเลย
สี่สิบหก อรภาปิ่นทองมาถึงคิวแล้วอรภาปิ่นทอง อ่า อ่าจับเลยอรภาปิ่นทอง
นี่พี่เติร์ดอ่ะอ๋อคนนี้ใช่ไหม
เบอร์ห้า คูเปอร์ค่ะคูเปอร์มาจับแล้วมามอบของคูเปอร์
อืม
มาออกมาเลยครับค่อยๆมา เบอร์ที่ ยังไม่ทันได้แกะเลยบอกแล้ว
อืม
ของรางวัลก็
จ้าเอคูเปอร์ได้เบอร์แปดธนพรเอ้าได้ของพี่ตัวเอง ระดามอบของให้คูเปอร์ คูเปอร์ดวงดีมากเลยลูกจะไม่เอาของคนอื่นใช่ไหมคะจะเอาแต่ของคนในครอบครัว ให้พี่ให้พี่มีโอกาสได้จับไงกลัวพี่รอนาน อ่ายิ้มหวานหวานเลย อ่าพี่ระดาจับนะคะพี่ระดา อ่าต่อไป ตรงไม่ให้ ไม่ให้ค่ะ แต่ตังไม่มีให้ค่ะ อ่าระดาได้หรือยังได้เบอร์อะไรคะ พี่เนตรค่ะพี่เนตรพี่เนตรอยู่ไหนคะ
สวัสดีครับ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 เอ้ยขนมของกินเยอะเลยนะครับ
มอบของหน่อยค่ะพี่เนตร เอ๊ะเงียบกิ๊บ
กำลังมาค่ะกำลังมา
อ๋อ อ๋อกำลังสี่คูณร้อยมาแล้วนะคะอ๋อ
กำลังพาน้องมาค่ะ
พาน้องมาด้วยนะคะ อ้าวน้องได้แล้วน้องได้จับแล้วนะคะ อ่าน้องจับหนึ่งเบอร์นะคะ
อ่านักเรียนแกะได้นะคะ แต่นักเรียนต้องเอา
ยี่สิบเก้า
กระดาษกับริบบิ้นไปทิ้งด้วยนะคะ นักเรียนต้อง
คุณแอ นของคุณแอนค่ะคุณแอนออกแล้วของคุณแอนออกแล้วมู่หลานมาแล้วตึงตึงตึง พื้นสั่นสะเทือน เดี๋ยวให้คุณแอนไปรับให้ซอง
อะไรนะได้อะไรได้ลูกโป่งเหรอฮะกินได้ไหมกินไม่ได้เหรอ
ซองไหนค่ะ
เฮ้ย อย่างเท่อะดูเพื่อนเพื่อนอยู่ในกล้องเห็นไหมเพื่อนอยู่ในกล้องไหม
ค่ะได้ค่ะได้ได้ค่ะ
หนูได้อะไรลูกนะ
เบอร์
ดูดิดูดิ
สี่สิบ
เป็นไงเออเดี๋ยวไปลง YouTube ให้เดี๋ยวไปดูใน YouTube กันนะ
แล้วคุณแม่มาค่ะ
สวัสดีครับ
เปรี้ยว
อืม
เชิญค่ะ
เหรอเหรอได้กล่องใหญ่เลยเหรอเยี่ยมเลย
เดียวกันเลยอ่ะคุณแม่นี่แมทมา
ฮะ
ดีมากเลย
ฮะ
ซองสีชมพูเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแอนจะแจกบ้างนะคะซองสีชมพู
ชมพูแล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณแอนแจกซองสีชมพูบ้างนะคะ
เตรียมตัวใส่ซองนะคะ เตรียมตัวใส่ซอง สี่สิบเอ็ดเป็นของภาคีนน้องเจมส์ค่ะน้องเจมส์ เดี๋ยวเราจะได้เล่นเกมแล้วค่ะใจเย็นๆเย้